ครับสวัสดีครับสมาชิกทีเด็ดบิ๊กโจมทุกท่านประจำที่ 31 เดือนตุลาคม 2568 นะครับก่อนอื่นเลยมาดูสำหรับเกมเมื่อคืนที่ผ่านมากันก่อนนะครับผมได้คนตัวไป1ตัวนะครับเป็นคู่ระหว่างปิซ่าเจอกับลาซิโอนะครับผมได้คนตรงให้ต่อลาซิโอไปในราคาปอนะครับสรุปว่าตายนะครับคู่นี้จบเกมเสมอกันไปด้วยสกอร์0-0นะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับยังมีบอลสดที่ผมให้ไปทางในกลุ่มก็บวกมาเหมือนเดิมนะครับและก็บวกต่อเนื่องมา11วันติดๆเลยด้วยนะครับสำหรับบอลสดนะครับส่วนบอลเต็งตามคลิปต้องขอไปกับสมาชิกในกลุ่มด้วยนะครับก่อนจะมาวิเคราะห์บอลนะครับอย่าลืมแอดไลน์มาที่ @TD99 ด้วยนะครับย้ำอีกครั้งนะครับแอดไลน์มาที่ @TD99 ด้วยนะครับสำหรับสายบอลไม่ควรพลาดนะครับในกลุ่ม VIP ของผมจะมีทั้งบอลเต็งบอลสดและบอลสเต็ปเป็นแนวทางให้สมาชิกได้ลุ้นกันทุกวันนะครับมาดูสำหรับเกมคืนนี้1คู่นะครับเป็นบอลบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับเป็นคู่ระหว่างเอาบัวเจอกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับเอาบัวอยู่อันดับที่15ของลีกนะครับส่วนดอร์ทมุนด์อยู่อันดับที่4ของลีกนะครับเกมคู่นี้จะเตะกันเวลา 2:30 น.ตามเวลาประเทศไทยนะครับสถิติของคู่นี้ที่เจอกันมาในนัดล่าสุดปรากฏว่าเอาบัวบุกไปเอาชนะมาด้วยสกอร์1-0นะครับมาดูฟอร์ม3นัดล่าสุดที่ผ่านมาของทั้ง2ทีมกันเลยนะครับ เจ้าบ้านอย่างเอาบัว3นัดล่าสุดที่ผ่านมาเสมอ1นัดและแพ้ไป2นัดนะครับส่วนนัดล่าสุดเปิดบ้านแพ้บูกุ้มไปด้วยสกอร์1-0นะครับฟอร์มลงดูแย่เลยนะครับส่วนทีมเยือนอย่างดอร์ทมุนด์3นัดล่าสุดที่ผ่านมาชนะมา2นัดและเสมอไป1นัดนะครับเล่นนัดล่าสุดบุกไปเสมอกับไอตัดเฟรงเฟิร์ตในบอลถ้วยมาด้วยสกอร์1-1นะครับฟอร์มลงดูดีมากนะครับมาดูตัวผู้เล่นกันบ้างนะครับ เจ้าบ้านอย่างเอาบัวจะไม่บอบ3-6-1นะครับตัวหลักๆก็จะมีโมซ่าซิลล่าฟาเบียนไรเดอร์และก็ซามูเอลเอสเซนเดนะครับส่วนทีมเยือนอย่างดอร์ทมุนด์จะไม่บอบ4-3-3นะครับนำทัพมาโดยยูเลียนบันคาดิมาเดเยมี่และก็เซอูกิราซี่นะครับสำหรับเกมคู่นี้เดชเปิดมาเป็นดอร์ทมุนด์เปิดราคามาต่อครึ่งควบนะครับถือว่าเปิดราคามาต่อน่าสนใจเลยนะครับส่วนตัวผมชอบไปทางทีมเยือนอย่างดอร์ทมุนด์มากกว่านะครับผมมองว่าเกมคู่นี้ดอร์ทมุนด์ดูดีกว่าและมีโอกาสที่จะเอาชนะไปได้นะครับเพราะฉะนั้นผมต้องให้ต่อโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ไปในราคาครึ่งควบนะครับย้ำอีกครั้งนะครับฟันตรงให้ต่อโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ไปในราคาครึ่งควบนะครับผมมองว่าอยู่ทีมเยือนน่าลุ้นกว่านะครับก่อนจะจากกันนะครับฝากกดติดตามและกด Subscribe ให้ช่อง YouTube ทีเด็ดบิ๊กโจมและเพจทีเด็ดบิ๊กโจมให้ผมด้วยนะครับมีผลงานอยู่ทุกวันนะครับยังไงก็ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ